สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 วันนี้เราจะมาอ่านคำพื้นฐานกันนะคะกับครูปุ๊นะคะกอเองอเกงไม่เอกเก่ง อ่านว่าเก่งนะคะกอเอะบอเก็บ อ่านว่าเก็บกรออะกระ รออกรอกกะรอกกรออัวกลัว กลัว เก่งมากค่ะกออีนอกิน อ่านว่ากินนะคะกออุงอกุงไม่โทกุ้งกรออะกระ จอโอกอจก กระจกกรออะกระ จออายอจายกระจายกอแองอแกง อ่านว่าแกงนะคะกอแอวอแก้วไม่โทแก้ว อ่านว่าแก้วค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน